สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมา random นะคะ ดวงของคนที่เกิดราศีกุมนะคะ ในสถานะความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะว่าทั้งทางฝ่ายคุณแล้วก็ทางฝ่ายคู่กรณีของคุณหรือว่า partner ของคุณนะคะรู้สึกยังไงคิดอะไรนะคะอุ้มก็จะมา random ให้ดู ก็ยังไงฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ กดแชร์ได้นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาหาได้เลยค่ะ ราศีกุมนะคะนะตอนนี้ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ดูแล้วนะคะ ความรักของชาวราศีกุมนะคะ ลักษณะเหมือนคุณจะเจอคู่แท้นะ คนที่คุณคบอยู่นะคะ ตอนนี้ลักษณะนะคะเหมือนเป็นคู่แท้นะคะ ก็คือ คือคุณเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นคู่ทางจิตวิญญาณ เป็นคู่ที่ โชคชะตานะคะ พาให้คุณสองคนนะคะ ได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะ คุณทั้งคู่นะคะ มีความรักให้แก่กันและกันนะคะ คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ รักค่อนข้างมั่นคง ราศีกันนะคะราศีกุมขอโทษค่ะคือชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงรักมั่นคง คือแบบว่าเปลี่ยนแปลงยากจิตใจอาจจะไม่ได้โลเลอะไรเท่าไหร่ตามไพ่นะคะ อ่านตามไพ่ ทีนี้เนี่ยในความรู้สึกของความรักของคุณที่มั่นคงเนี่ยคุณมีความรักมอบให้กับ ชาว เขาเรียกชาวส่องของคุณนะคะ หรือว่า partner ของคุณเนี่ยคุณรักเขาแบบเต็มหัวใจเลยรักปักหลักรักอยู่กับคนนี้เลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีความขัดแย้ง มันมีความขัดแย้งบางอย่าง ความไม่ลงรอยอะไรกันบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งสองคนมีปัญหา ซึ่งมันก็เป็นปกติเนาะที่ว่าคนเราคบกันหรือว่ารักกันอะไรประมาณนี้มันจะต้องมีปัญหากันนะคะในความรู้สึกของคุณนะคุณพยายามที่จะประคับประคอง หรือพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีนะคะพยายามหาสิ่งดีๆนะคะมาปกปิดหรือว่ามากบในเรื่องที่ มันรบกวนจิตใจนะคะมาหักล้างกันมองแต่ในแง่ดี พยายามที่จะ balance ความรู้สึกนะคะพยายามให้มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณ กำลังจะ หันหน้านะคะมุ่งหน้าไปที่เรื่องของการเงินนะคะเพื่อที่จะหาเงินคุณใจหนึ่งเนี่ยคุณก็พยายามที่จะหาความมั่นคง อยากจะสร้างฐานะนะคะ รวมทั้งในเรื่องของความรักมันก็ดูเหมือนจะไม่ราบรื่นอะไรสักเท่าไหร่ทั้งๆที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณรักเขาแต่ทำไมถึงมีปัญหาอะไรมากมายเหลือเกินนะคะแต่ถามว่าเลิกกันได้ไหมคุณไม่สามารถเลิกกันได้เพราะว่าลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นคู่กรรมคือ อยู่ด้วยกันแล้วค่อนข้างอาจจะรุ่มร้อนนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเหมือน เหมือนทะเลาะกันบ่อยๆ แต่เลิกกันไม่ได้ หึงหวงกันนะคะหึงหวงกันตรงไหน เพราะว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะมีเคมีเข้ากันในเรื่องของ 18 บวกนะคะคุณรักกันมาก เวลาที่คุณอยู่ด้วยกันนอนด้วยกัน คุณค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ 100% ก็เลยทำให้คุณนะติดบ่วงตรงนี้นะคะติดบ่วงตรงถามว่ามีความรักไหมคุณมีความรักให้กับเขาเต็มหัวใจ คือเรียกว่าทั้งรักทั้งหลงคู่ partner ของคุณเลยทีเดียวนะคะ คุณไม่สามารถไปไหนได้ เวลาที่คุณอยู่คนเดียวคุณจะคิดถึงเขามาก คิดถึงเขาอยากอยู่กับเขาอยากนอนกับเขารักเขาหนูรักเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะไปอยู่ด้วยกัน คืออยากจะไปอยู่ด้วยกันแล้วไม่อยากอยู่ห่างกันแบบนี้แล้ว เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณโหยหาอาทรคุณห่วงหาคุณรักเขานะคะ มาดูทางฝั่งเขาบ้างนะคะ คือทางฝั่งของเขาเนี่ยมันมีถามว่าเขาเป็น The Emperor เขาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ แล้วก็คุณก็เป็นคู่แท้ของเขาทั้งคู่ต่างเป็นคู่แท้กันแต่ว่ามันจะเป็นคู่กรรมหรือเปล่า หรือว่าเป็นคู่ support เรื่องของการเงินนะคะ อุ้มจะบอกแบบนี้ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ คุณได้ไปพบกับชายบางคนนะคะหรือว่าหญิงบางคนที่เป็นนักพูดนะคะเป็นนักเจรจาที่คุณฟังแล้วลุ่มหลงคนคนนี้มีทักษะในเรื่องของการพูดเขาเรียกว่าพูดเพราะการเจรจาการที่ทำให้หลายๆคนหลงไหลหรือว่าพูดอะไรแล้วมีคนเชื่อฟังนะคะแล้วก็คนคนนี้เป็นที่หมายปองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เก่งในทุกเรื่องในเรื่องของความรักในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็เป็นตัวเด่นตัวท็อปของโลกที่ใครๆก็ต้องการนะคะคนคนนี้นะคะมีผู้หญิงนะคะที่อายุมากอาจจะเป็นอีกคนนึงหรืออาจจะเป็นแม่เขาหรือว่าพี่สาวเขาก็ได้ค่ะที่ เขาเรียกว่าทำให้คุณสองคน เขาเรียกว่าขัดขวางในเรื่องของความรักดีกว่านะน่าจะเป็นตัวปัญหาในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะเขาอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะเขาอยากจะให้ ความรักครั้งนี้เนี่ยมันดำเนินไปได้ดีเพราะเขาคิดว่า คุณทั้งคู่นะคะต่างคนที่มาเจอกันเนี่ยเพราะว่าโชคชะตาแล้วก็น่าจะเป็นเนื้อคู่กันคือมันสัมผัสได้รู้สึกได้ว่ามันเหมือนกับว่า feel มันคือแบบคู่แท้คือมันรักกันมากอะไรประมาณนี้แต่ทางฝั่งเขาก็มีปัญหานะคะ เขายังตัดไม่ขาดจากคนที่อายุเยอะ หรือคนที่แก่กว่าเขานะคะคนที่ partner ของคุณนะคะ เขายังอึมครึมแล้วก็ยังรู้สึกหรือว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้คุณอาจจะอายุมากกว่าเขาซึ่งมันมีความต่างกันคุณมีความขัดแย้งกันเรื่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอาจ จะขัดแย้งกันเรื่องนี้ก็ได้นะคะก็คือคนที่อายุมากกว่าค่อนข้างที่จะมีความต่างกันพอสมควรแล้วคุณก็ชอบ บังคับคุณชอบ ยื่นคำขาดคุณชอบถามชอบซักไซอะไรประมาณนี้เขามีความรู้สึกว่า เขามีอะไรที่ปิดบังคุณนะคะคุณก็เลย อยากจะถามอยากจะอะไรประมาณนี้เขาอยากจะฟื้นอยากจะตายจากสิ่งเดิมๆในสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัญหาเดิมๆในอดีตนะคะเขาอยากจะไปสู่สิ่งใหม่อยากจะทำตัวใหม่อยากจะมีชีวิตใหม่อะไรประมาณนี้แต่เขากำลังสร้างเงินพยายามหาเงินสร้างตัวอยู่2 4 6 8 8เหรียญพยายามที่จะ เขาเรียกว่ามุมานะแล้วก็ทำเงินอยู่พยายามสร้างเงินนะคะหาเงินอยู่นะคะดูซิว่าเขาคิดยังไงอีกนะคะ บางครั้งเนี่ย คนคนนี้อาจจะไม่ชอบให้ใครมาบังคับคือชาวราศีกุมห้ามบังคับห้ามบงการนะคะเขาไม่ชอบการ control เขาไม่ชอบให้ใครมาคุมเกณฑ์ในเรื่องของความรักแต่ว่าเขาคุมได้นะคะเขาจะทำอะไรที่ค่อนข้างตามใจตัวเองคู่ partner ของชาวราศีกุมนะคะชอบที่จะ ทำตามใจตัวเองลักษณะคล้ายๆเหมือน เอาแต่ตัวเองนิสัยเอาแต่ตัวเองนะคะแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเวลามีคนบังคับเขาเขาจะเบื่อแล้วก็รู้สึกว่า คือคนชอบอิสระเวลามีคนบังคับอะมันจะรู้สึกเหมือนอึดอัดอึดอัดแล้วก็แบบ อยากอยู่สันโดษคือเขาจะเบื่อคุณอะไรประมาณนี้บางครั้งที่คุณไปแบบ ยื่นคำขาดอะไรกับเขาไปซักไซ้บังคับถามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าในอนาคตมันสามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ไหมแล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนแบบปัญหามันเยอะจังเลยทำไมเราคบกันสองคนทำไมมีปัญหาเยอะจังอะไรเงี้ยบางครั้งรู้สึกว่าอยากอยู่แบบคนเดียวอยากอยู่แบบโดดเดี่ยวแล้วก็พยายามคิดทบทวนนะคะเกี่ยวเรื่องของความรักที่ผ่านมาว่ามันดีแล้วหรือยังแล้วมันสามารถที่จะไปต่อได้ไหมอะไรประมาณนี้แล้วเขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาหันหลังให้กับความรักเหมือนเขารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เขาคาดหวังไว้เขาคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดี friendly ไม่ได้คิดเยอะอะไรมากมายแต่เขากลับกลายเป็นว่าเจอคุณนะคะที่เคร่งเครียดเกี่ยวเรื่องของความรักแล้วก็ เป็นคนที่ซีเรียสเกี่ยวเรื่องของความรักจริงจังมากอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่เขาเป็นคนจริงจังแต่เขาเป็นคนที่ไม่พูดไม่แสดงออกนะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าผิดหวังเกี่ยวเรื่องของนิสัยของคุณนะคะ คนคนนี้พยายามที่จะทำงานนะคะแล้วก็ หาความก้าวหน้าแล้วเพื่อที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะเอาความสำเร็จมาให้คุณนะคะคนคนนี้มีคนจีบเขาเยอะด้วยอาจจะด้วยเขาเป็นคนที่อย่างที่บอกแล้วนะคะเป็นคนที่ตัวเต็งของโลกใครๆก็อยากได้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็อยู่ใกล้ใครใครๆก็หลงแล้วก็เป็นนักพูดนักเจรจาใครเห็นแล้วก็ติดแล้วก็หลงอะไรประมาณนี้ค่ะมีคนรักมีคนชอบเขานะคะแต่ว่าเขาได้แต่นั่งมองความรักเพราะว่าเขาจะรักใครสักคนนึงเขาเป็นคนที่เลือกมากเพราะว่าเขาเป็นคนเรื่องมากเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงอะไรประมาณนี้ เขาพยายามที่จะปรับนะคะในเรื่องของนิสัยนะคะพยายามเขารู้ทุกอย่างเลยว่าคุณคิดอะไรยังไงเขาพยายามที่จะปรับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองนะคะให้มันไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะให้เราสองคนดีขึ้นนะคะ บางครั้งเขามีความรู้สึกว่าเขามีปัญหาในตัวเองนะคะแต่ว่าเขาไม่บอกคุณเขามีอะไรเขาเก็บไว้แล้วก็ไม่พูดไม่พูดไม่จาไม่บอกแต่ว่ากิริยาของเขามันจะดูเคร่งเครียดอะไรประมาณนี้นะคะ อีกไม่นานนะคะเขาอยากจะส่งข้อความอยากจะ action มาหาคุณถ้าคุณกำลังทะเลาะกันอยู่นะคะ ไม่นานเขาจะส่งข้อความอยากจะบอก อยากจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าความจริงแล้วเขามี เขามีอะไรที่มันอึดอัดมากๆแต่ว่าปัญหาของเขาก็คงไม่พูดแต่สิ่งที่เขาจะพูดอาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เขามีความรักให้เขาจะส่งข้อความหรือว่าจะโทรศัพท์มาบอกจะมาพูดมาคุยกับคุณว่าเขาอะรักคุณนะเพราะเขารู้ว่าคุณน่ะรอในเรื่องของความรักคุณเหงาคุณเศร้าที่เขาเฉยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่พูดไม่จาอะไรเขาจะบอกกับคุณเพราะเขาเห็นแล้วว่าคุณอาจจะงอนหรือว่าน้อยใจเขาจะมาบอกกับคุณว่าเขาอะรักคุณนะคะ แล้วก็เขาพยายามที่จะสร้างในเรื่องของครอบครัวนะคะเพื่ออนาคตของเราสองคนนะคะ แต่เวลาเขามีอะไรเขามีปัญหาอะไรเขาจะไม่พูดเขาจะหนีปัญหาคนคนนี้เขาจะแบกรับปัญหาไว้คนเดียวแล้วก็เขาจะพูดแค่บางเรื่องถ้าเกิดว่ามันมีทั้งหมด10เรื่องเขาจะบอกคุณแค่ 2-3 เรื่องที่เหลืออีกประมาณ 7-8 เรื่องเขาจะเก็บไว้เองนะคะ แล้ว ทางคุณรู้สึกยังไงคุณนะคะถามว่าคุณคิดมากไหมคุณมีความรู้สึกว่าในความรักของเรามันเหมือนมีความขัดแย้งความไม่พูดการไม่พูดการไม่บอกกันไม่เจรจากันที่จะไม่อธิบายอะไรเลยมันทำให้คุณคิดมากนะคะแล้วคุณก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันคืออะไรวะอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็พยายามที่จะเอาตัวเองนะคะไปสังสรรค์ กับ